สวัสดีครับ มื้อนี้น้องพลมากินขนมนะครับ
ขนมอีหยัง
ขนมห่อนั้นครับ
กินแต่ขนม <laughs> ใหญ่ย้อนขนมบ่ ฮะ ใหญ่ย้อนขนม บ่ได้ใหญ่ย้อนข้าวอะ <laughs> คักอีหลี ย้อนขนมเนี่ย ใหญ่ย้อนข้าวกับปลาบ่ หรือใหญ่ย้อนขนม
ใหญ่ย้อนขนม
ใหญ่ย้อนขนม แม่คือเอาแต่ข้าวกับปลาป้อน <laughs> จับก้อนอิฐบล็อกไป เอื้อยย้านหลุดลงใส่โทรศัพท์
อร่อยมากอะ
เออ อร่อยก็กิน
มันคือขนมปัง
อร่อยก็กิน กินขนมยำกรอบๆ อุ่นไก่แม่นั่นมันฮ้อน มันอาบขี้ดินอยู่
กินสามชิ้น
เออ กินลงไป อุ้ย เอ้ย ดื้อหลายน้องพลนะ ฟังเสียงนกพี่น้อง นกอีหยังมาฮ้องอยู่ต้นลำไยนี่ ฟังเสียงนก แต่สิเสียงบ่แฮงปานใดพี่น้อง มันอยู่เทิงยอด คนตำข้าวคั่ว <laughs> เก่งมากเลย
แม่น้ำพลมาตำข้าวคั่วครับ
<laughs> ตำข้าวคั่ว ไว้ใส่ลาบปลา เก่งมากเลย
โอ้ย เดอะเบิร์ด อันนี้เคยดูแล้ว เดอะบู
<laughs>
เราเป็นตัวจริง
ตำแฮงๆ ลูก ตำแฮงๆ
ไม่ ไม่
น้องพล ตำแฮงๆ ตำแฮงๆ ตำข้าวคั่ว
ไม่ได้กินดอก ตีนออกหมดละ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมากินป่น <laughs> ป่นก็มีจ้ะนี่เด้ ป่นปลา ส้มผักกุ่ม ลวกผักกะเดา แล้วก็ลวกดอกแคฝอย แคป่าพี่น้อง ตำบักหุ่ง แกงปลาค่อพี่น้อง แกงปลาค่อใส่ผักกาด แซ่บๆ เลยพี่น้อง มีไข่พร้อม มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน อาหารเช้า แซ่บๆ น้องพล
สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องพลก็มากินปลานะครับ
อันนี้น้องดา
มื้อนี้น้องดาสิมากินตำบักหุ่งกับแกงปลาพี่น้อง แกงปลาค่อจ้า
ป่นปลา
ปลา
ส้มผักกุ่ม ลวกผักกะเดา ลวกดอกแค <laughs> กินอาหารบ้านๆ พี่น้อง แซ่บคือเก่า เอา สวัสดี
จ้าพี่น้อง น้องดาฝากกดติดตามช่องน้องดาพาแซ่บแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า
น้องพล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย